ครับวันนี้นะครับเรามาเรียนรู้นะครับ น้องหมาตัวไหนนะครับที่ส่งมาฝึกกับผมนะครับ สิ่งที่เรียกได้แน่ๆคือ Basic Obedience นะครับ สิ่งที่ต่อมาก็คือครับการเข้าสังคมครับ เรามาสถานที่จริงนะครับ เรามาดูผู้คนนะครับในการออกกำลังกายมีหมาตัวอื่นนะครับ ก็จะมีคนจ็อกกิ้งขี่จักรยานอะไรเอ่ย อันนี้คือบทเรียนรู้ของเรานะครับ ที่เพิ่มพิเศษเข้ามานะครับ การทำให้น้องหมานะครับ รู้จักสภาพแวดล้อมที่แท้จริงครับ ไม่ได้เพียงว่าเราแค่ obedience อย่างเดียว เราทำให้น้องหมาครับรู้จักหมาคนอื่นด้วย รู้จักจักรยานด้วย รู้จักอะไรต่างๆด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราพาเสี่ยวซันเขาเดิน เดินดูสวนแล้วกันครับ เดินชมบรรยากาศต่างๆ ดูว่าเขาจะเข้าใจและปรับตัวได้ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราพาเสี่ยวซันไปเดินเล่น
เพราะสายตาแค่เพียงสายตา ก็ทำให้ฉันเคลิ้มไป จากนาทีนั้น ความเงียบเหงาจู่ๆมันก็หายไป จนนาทีนี้ ก็ไม่เหลือเวลาใดให้ใจฉันหยุด คิดถึงเธอ ไม่มีรัก หัวใจก็อ้างว้าง เมื่อรักแล้วไม่อาจบอกรัก ก็เหมือนยิ่งทรมาน
เวลาเดินนะครับ ก็พยายามเดินให้ชิดเข้าไว้ ไม่ว่าจะมีสถานการณ์จักรยานผ่าน หรืออะไรนะครับ เรียกสติน้องหมาไว้ครับ ให้น้องหมาเขาเชื่อถือเรามากที่สุดนะครับ มันเป็นเรื่องปกติครับการเดินข้างนอกเนี่ยเราจะโฟกัสจะหลุดบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็พยายามให้น้องหมาเขาเดินตามมาเรื่อยๆนะครับ เก่งมากเสี่ยวซันมาเนาะหรือถ้ามุดสติเขาหลุดจริงๆนะครับหรือเขากลัวจริงๆก็เรียกชื่อนิดหนึ่งเสี่ยวซันมาเก่งลูก